สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสทิงพระ ดังนี้ ผลการคัดกรองข้อมูลครัวเรือน ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอสทิงพระ มีครัวเรือนเป้าหมายหรือครัวเรือนตั้งต้นทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน จากการคัดกรองปรากฏว่าเป็นครัวเรือนที่ได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขที่กำหนด จำนวน สี่สิบสาม ครัวเรือน ยังคงเหลือครัวเรือนที่ต้องติดตามให้ความช่วยเหลือจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน ผลการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนและได้รับความเดือดร้อนแคตตาล็อก ที พี แมป สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอสทิงพระ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มอบหมายนายสงัดพืชพันธุ์พัฒนาการจังหวัดสงขลา เป็นหัวหน้าชุดการตรวจเยี่ยมครัวเรือนยากจนในอำเภอสทิงพระจำนวน เก้า ครัวเรือน หนึ่ง ครัวเรือนนางปิยะหวาหลำ หมู่ที่สอง ตำบลชุมพล สมาชิกในครัวเรือนจำนวน หก คน ประสบปัญหาการมีรายได้ที่ไม่แน่นอนและไม่เพียงพอ เนื่องจากประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ห้องน้ำไม่มีผนังและหลังคา ได้ความช่วยเหลือโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัด ประสานที่ทำงานให้แก่สมาชิกในครัวเรือน อบต.ชุมพล ให้กองช่างจัดทำแบบแปลนประมาณการ ราคาซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำ กองทุนพัฒนาเด็กชนบท มอบนมผงสำหรับหลานซึ่งเป็นฝาแฝดและกำพร้าพ่อ เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคม มอบถุงยังชีพ สอง ครัวเรือนนายเจปี้ตำพู หมู่ที่สอง ตำบลชุมพล อาศัยอยู่คนเดียว สภาพที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงแข็งแรง สร้างอยู่ในที่ดินของญาติ ไม่มีอาชีพ รายได้ไม่เพียงพอ โดยอบต.ชุมพลจะเจรจากับญาติเรื่องที่ดินสำหรับสร้างบ้าน เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ พมจ.อยู่ระหว่างดำเนินการยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ สามพัน บาท สาม ครัวเรือนนางสาวสิริพันธ์อุปพันธ์ หมู่ที่สาม ตำบลสนามชัย อาศัยอยู่คนเดียวเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว พิการทางสายตา ตาบอดสนิทตั้งแต่กำเนิด เป็นโรคความดันสูง ต้องรับประทานยาทุกวัน ไม่มีอาชีพ รายได้ไม่เพียงพอ ห้องน้ำชำรุด ได้ให้ความช่วยเหลือโดยอบต.สนามชัย วาดแบบแปลนและประมาณการราคาก่อสร้างห้องน้ำและซ่อมแซมหลังคาบ้าน เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจัดหาที่นอน หม้อหุงข้าว และมอบถุงยังชีพ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ พมจ.อยู่ระหว่างยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ สี่ ครัวเรือนนางเสงี่ยมศรีสุข หมู่ที่สอง ตำบลคลองลี อาศัยอยู่คนเดียว เป็นผู้พิการทางการได้ยิน มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรม ที่นอนและหม้อหุงข้าวชำรุด ได้ให้ความช่วยเหลือโดยอบต.คลองลี เขียนแบบแปลนและประมาณการราคาซ่อมแซมบ้าน สำนักงานจัดหางานจังหวัด ฝึกอบรมโครงการทำไข่เค็ม เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจัดหาที่นอนและมอบถุงยังชีพ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี จัดหาพัดลมและมอบถุงยังชีพ บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ พมจ.จัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมบ้าน เนื่องจากเป็นผู้พิการทางการได้ยิน งบประมาณ สี่หมื่น บาท ห้า ครัวเรือนนางขิ้น ปทุมศรี หมู่ที่หก ตำบลจะทิ้งพระ เป็นผู้สูงอายุอาศัยอยู่คนเดียว ไม่มีอาชีพ มีอาการป่วยทางจิต ขาดการรักษาที่ต่อเนื่อง ให้ความช่วยเหลือโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ หก ครัวเรือนนางสั้นขวัญตา หมู่ที่เจ็ด ตำบลจะทิ้งพระ อาศัยอยู่คนเดียวไม่มีอาชีพ ที่นอนและประตูบ้านชำรุด ให้ความช่วยเหลือโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา จัดหาที่นอนและมอบถุงยังชีพ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ พมจ.อยู่ระหว่างยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ และจะนำเงินสงเคราะห์ที่ได้มาซื้อประตูใหม่ เจ็ด ครัวเรือนนางทองใบเจริญสุข หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ่อแดง อาศัยอยู่คนเดียวไม่มีอาชีพ ห้องน้ำชำรุด ได้ให้ความช่วยเหลือโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา จัดหาโถส้วมและมอบถุงยังชีพ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพ แปด ครัวเรือนนางมองบุญชูช่วย หมู่ที่แปด ตำบลดีหลวง เป็นผู้สูงอายุ อาศัยอยู่คนเดียว ไม่ได้ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ความช่วยเหลือโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคม จำกัด มอบถุงยังชีพ และรอส่งเอกสารสำเนาบัตรประชาชน ให้พมจ.เพื่อขอรับเงินสงเคราะห์ โดยอบต.ดีหลวงได้เขียนคำร้องให้แล้ว เก้า ครัวเรือนนายพิรมเพชรเกลี้ยง หมู่ที่สี่ ตำบลคูขุด สมาชิกในครัวเรือนจำนวนเจ็ดคน ไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง สร้างบ้านบนที่ดินสาธารณะของหมู่บ้าน รายได้ไม่เพียงพอ บ้านเรือนชำรุดทรุดโทรม ได้ให้ความช่วยเหลือโดย มูลนิธิสุพนิมิตร ซ่อมแซมบ้าน งบประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท กองทุนพัฒนาเด็กชนบท มอบทุนการศึกษา ทุนละ หนึ่งพัน บาท สำนักงานจัดหางานจังหวัด จะหางานในโรงงานพื้นที่อำเภอสทิงพระ และพื้นที่ใกล้เคียง เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจะหาที่นอนจำนวน สาม ชิ้น และมอบถุงยังชีพ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีมอบถุงยังชีพ บริษัทโอท็อปไทยเพื่อสังคมจำกัด มอบถุงยังชีพและจักรยาน พมจ.อยู่ระหว่างยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ สามพัน บาท นอกจากนั้นอำเภอสทิงพระได้ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการกำจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสทิงพระ เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน และการค้นหาครัวเรือนยากจน ที่อาจจะมีครัวเรือนตกหล่น ซึ่งจะได้ให้การช่วยเหลือครัวเรือนต่อไปครับ